ใจของเราปกติไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัว มันเที่ยวไป เหมือนเรามีบ้านแต่เราไม่ได้อยู่บ้าน ออกไปเที่ยวข้างนอก บ้านก็ถูกทิ้งไม่มีใครรักษาดูแล แมงก็ขึ้น หนูนกก็เข้ามาอาศัย บางที่ท่อแตกบ้างอะไรบ้าง เจ้าของไม่อยู่ก็เลยไม่มีใครดูแลส่วนเจ้าของเองเขาก็ลำบากฝนตกก็ไม่มีอะไรกำบังแดดออกก็ไม่มีอะไรที่จะกั้น แต่ถ้าหากว่าเจ้าของอยู่ในบ้าน อะไรเกิดขึ้นในบ้านก็รักษาได้แล้วก็บ้านก็ให้ความปลอดภัย ทั้งสองฝ่ายจึงได้ประโยชน์ ในร่างกายกับจิตใจของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราอยู่กับเนื้อกับตัว เราจะได้ดูแลใช้ลมเข้าลมออกรักษา ทุกเวทนาที่มีอยู่ในตัวเราบ้าง และใจก็จะมีที่อยู่ที่อาศัยที่ปลอดภัย จะได้มีโอกาสที่จะศึกษาตัวเองบ้างแต่ส่วนมากใจที่ออกไปเที่ยวนั้นมันรู้แต่เรื่องของโลกเขาเขาเป็นยังไง เขาทำอะไรกัน เขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ว่ากันไป ส่วนความไม่ดีของตัวเองก็ไม่ดู แต่ถ้าหากว่าเรากลับมาอยู่บ้าน กำลังรักษาตัวเองชำระร่างกายของเราชำระทุกสิ่งทุกอย่างให้เรียบร้อย นั่งสบายพักสบายสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในใจเราก็จะได้เห็นทันทีเราจะได้ยอมรับ ความดีก็มีอยู่บ้างแต่สิ่งที่ไม่ดีก็มีอยู่บ้าง เราจะได้จัดการกับมัน สิ่งที่ดีเราก็ส่งเสริมสิ่งที่ไม่ดี เราก็ไล่ออก ก็ความโลภความโกรธความหลง ปกติมันจะมีอำนาจเหนือจิตใจของเราเราก็เลยกลายเป็นบ่อยของมัน เขาสั่งยังไงเราก็วิ่งไปตามเขา ที่จริงเราควรจะเป็นนายเราควรจะเป็นใหญ่ภายในของ นี่เรามารักษาตัวดูแลตัวเองอยู่กับ ลมหายใจเข้าออกใจเขาก็จะได้ ตั้งเนื้อตั้งตัว เราจะได้ดูอะไรเป็นอะไรภายในเราจะได้กลายเป็นนายเราจะได้เข้าจะออกสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาก็แอบเข้ามาอย่างนั้นอย่างนี้ เรากั้นมันไว้กั้นมันไว้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาแล้วเราก็จะได้ไล่ออกไป เราก็เลยกลายเป็นเจ้าของจริงๆทั้งกาย ทั้งจิตใจด้วย เพราะฉะนั้น เราก็พยายามฝึกวิชาของเราที่จะอยู่กับลมหายใจเข้าออกให้ประจำ ฝึกวิชาที่ว่าสิ่งที่ต้องการคิดเราก็จะได้คิดสิ่งที่ไม่ต้องการคิดไม่ต้องคิด จิตใจของเราจะได้เป็นใหญ่ เพราะมีวิชารักษาตัวได้